ห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยนะฮะ แปลว่า ห้องเรียนที่ ไม่มีฝุ่น หรือมีฝุ่นน้อยมาก เช่น สิบห้า ไมโครกรัม ต่อลูกบาศก์เมตร นะฮะ ย้ำ ห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยคือห้องเรียนที่มีฝุ่นน้อยมาก หรือ แทบไม่มีฝุ่นเลยนะฮะ ก็คือเช่นประมาณ สิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะครับ ฝุ่นในที่นี้ ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะ นะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ฝุ่นอะไรก็ได้นะ ก็ ก็คือ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับ เอ่อ ไอการทำห้องเรียนปลอดฝุ่นเนี่ยมันไม่ง่าย ไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากนะครับ มันไม่ง่ายแต่มันก็ไม่ยากนะครับ เอ่อ เรื่องที่สองเนี่ยก็คืออยากจะบอกว่า เอ่อ คือห้องแอร์เนี่ย ห้องแอร์ธรรมดาเนี่ยนะครับ เอ่อ มัน มันไม่ใช่ เอ่อ มันไม่ใช่ห้องปลอดฝุ่น มันไม่ใช่ห้อง ไม่ใช่ห้องปลอดฝุ่น สมมุติว่าในโรงเรียนเนี่ยเราเอา เอ่อ เครื่องแอร์ไปติดเนี่ยนะครับ นะ แล้วก็ปิดประตูหนาแน่นเนี่ยนะครับ นะ เอ่อ เราไม่เรียกว่าห้องเรียนปลอดฝุ่น นะครับ นะ ห้องแอร์ธรรมดาในโรงเรียน <coughs> ถ้าเราเอา เอาเครื่องแอร์ไปติดเนี่ยนะฮะ เราไม่เรียกว่า ห้องเรียนปลอดฝุ่น นะครับ ห้องเรียนปลอดฝุ่น ห้องเรียนปลอดฝุ่นก็คือห้องเรียน ที่มันมีฝุ่นน้อยมากนะครับ มันมีฝุ่นน้อยมาก อย่างที่บอกไปนะครับ เอ่อ ข้อที่ สามนะ ข้อที่สามก็คือว่า สมมุติว่าเราเนี่ยมีห้องเรียนแล้วเราเอาเครื่องฟอกอากาศเข้าไปติดตั้งเนี่ยนะครับ เอ่อ มันเครื่องฟอกอากาศเนี่ยมันจะสู้ สู้กับฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยได้ในปริมาณซึ่ง น้อยมากๆ ในปริมาณที่น้อย เช่น ห้าสิบ ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรนะฮะ อะไรอย่างเงี้ย ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่วันไหนที่ เอ่อ พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยมันขึ้น ค่าเกินร้อยเนี่ยนะครับ ก็เป็นไปไม่ได้นะฮะ ที่เอาเครื่องกรองอากาศเข้าไปติด แล้วมันจะสู้กับฝุ่นได้นะครับ จะสู้กับฝุ่นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ห้องเรียนธรรมดาเนี่ยนะครับ ถ้าติดแอร์เข้าไป เอาเครื่องกรองเข้าไปนะครับ มันก็จะสู้กับฝุ่นไม่ได้ หรือว่า หรือว่าพูดว่า สู้ไม่ค่อยได้อะนะครับ สู้ไม่ได้ แพ้ตลอดอะนะครับ นะ ห้อง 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 แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เอ่อ ห้องเรียนเนี่ยมันเป็นห้องซึ่งมี ลักษณะพิเศษก็คือว่าหนึ่งเนี่ยมันมีนักเรียน จำนวนมาก นะมันมีนักเรียนจำนวนมาก นะครับ แล้วแล้วก็มันต้องการ การระบายอากาศที่ เยอะต้องการการระบายอากาศที่เยอะที่ดีนะครับ เเพราะฉะนั้นเนี่ย ไอการที่เราไปติดแอร์นะฮะไปติดแอร์แล้วก็ ติดตั้งเครื่องกรองอากาศเนี่ยนะครับนะ มันไม่พอมันไม่พอเพียงนะครับมันไม่เรียกมันเราไม่สามารถเรียกห้อง ดังกล่าวได้ว่าเป็นห้องห้องเรียนปลอดฝุ่น นะครับห้องเรียนปลอดฝุ่น ผมจะ เอารูปนี้ให้ดูนะครับ รูปนี้เนี่ยเป็นเครื่องระบายอากาศนะครับ แบบแบบหนึ่งนะครับเขาเรียกว่าเป็นแบบ ความดันบวกนะก็เครื่องระบายอากาศแบบความดันบวกนะครับ ไอ้เครื่องนี้เนี่ยผมเพิ่งถ่ายรูปมาจาก ในห้องในห้องของผมนะฮะ เพิ่งถ่ายเมื่อกี้เรื่องเลย <laughs> นะฮะเครื่องเครื่องระบายอากาศแบบที่มีความดันเป็นบวก เอ่อต้องเราต้องใช้เครื่องแบบนี้นะครับประกอบกับ ประตูหน้าต่างต้องปิดมิดชิดเนี่ยนะครับนะ แล้วก็ อัดอากาศเข้ามานะครับอัดอากาศบริสุทธิ์เข้ามา ผ่าน HEPA filter ไอ้เครื่องนี้ที่มันหนาเนี่ยเพราะมันมี HEPA filter อยู่ข้างข้างในข้างหลังนะครับ นะย้ำนะมันมี HEPA filter อยู่ข้างหลังนะครับ HEPA filter นี่ก็คือฟิลเตอร์ที่ กรองอนุภาคได้เล็กกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า นะฮะคือไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า เข้ามา แล้วมันก็มาสร้างความดันเป็นบวก ในห้องความดันเป็นบวกเนี่ยก็จะ อั้นนะครับ ไปตาม รอยรั่วของห้องเช่นประตูหน้าต่าง มันก็จะป้องกันไม่ให้ พี เอ็ม สองจุดห้า จากภายนอกเนี่ยเข้ามาได้ นะครับโดยตัวมันเนี่ยมันต้อง ต้องกรองผ่าน HEPA filter ซะก่อนนะครับ HEPA filter อันนี้อันนี้เป็นมันเป็นห้องที่บ้านนะครับ ก็จะทำให้ห้องนี้มันมีความดันเป็นบวกแล้วมันก็ไล่ฝุ่นออกไปนะครับอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าห้องปลอดฝุ่น นะครับเรียกว่าเรียกได้ว่าเป็นห้องปลอดฝุ่น ตอนนี้ในกรณีที่มัน มันเป็นโรงเรียนนะฮะเมื่อ สี่ห้า ปีก่อนเนี่ยผมได้มีโอกาสไปดูโรงเรียนที่ ฉัง แหมผมก็ <laughs> ออกเสียงไม่ค่อยถูกฉังชา นะฮะ นะฮะก็อันนี้คือโรงเรียนที่เขาติดไอ้เครื่อง เครื่องไล่ พี เอ็ม สองจุดห้า นะครับนะเป็นโรงเรียนที่ปลอดฝุ่นนะครับ ไอ้ไอ้ที่ผม ผมยืนอยู่นั่นน่ะแล้วผมเอามือชี้ไปเนี่ย นะครับไอ้เครื่องนั้นเนี่ยมัน มันเป็นเครื่องอ่า ระบายอากาศแบบที่มีความดันเป็นบวกนะครับ แล้วก็เขาก็จะเดินเดินท่อเข้ามาเห็นไหมฮะเห็นเห็นท่อขาวๆไหม เห็นท่อขาวๆนะครับเดินท่อขาวๆนะครับเขาก็เอาเอาอากาศเข้ามาทิ้งไว้นะครับก็ อย่างเงี้ยเขาเรียกว่า ห้องเรียนที่มี ที่ห้องเรียนปลอดฝุ่นห้องเรียนปลอดฝุ่นนะครับมีอากาศสะอาดความดันเป็นบวกใส่เข้าไป นะครับตอนนี้ไอ้ที่เนี้ยเขาไม่ได้ติดแอร์เพราะว่าของเขาอากาศไม่ร้อนนะครับ ก็อากาศไม่ร้อน นะ จะให้ดูรูปอีกอีกรูปหนึ่งนะครับ ก็ อยากจะบอกนะฮะว่าการสร้างห้องเรียนที่มีความดันเป็นบวกเป็นห้องปลอดฝุ่นนะเป็นห้องปลอดฝุ่นเนี่ยมันมันก็ไม่ง่ายไม่ยากแต่มันต้องมีเครื่องประมาณนี้นะครับมันมีเครื่องประมาณนี้ นะสร้างความดันเป็นบวกขึ้นในห้อง นะครับ มันไม่ใช่ห้องที่ติดแอร์เข้าไปมันก็ปลอดฝุ่น มันไม่ใช่ มันไม่ใช่ห้องที่คุณเอาเครื่องกรองเล็กๆเล็กๆไปวางแล้วมันจะ ปลอดฝุ่นนะครับคุณจะต้องมี เครื่องที่ซึ่ง ใหญ่โตพอสมควรนะฮะในแต่ละห้องเนี่ย แล้วก็ทำให้ห้องนี้มีความดันเป็นบวกนะครับมันถึงจะกลายเป็นห้องเรียนที่ ปราศจากฝุ่น นะโอเค ก็คงเท่านี้นะครับ